เดี๋ยวจะมาลองฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้กันนะครับ แบตลูกนี้ไม่เก็บไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือเทน้ำกรดที่อยู่ในแบตเตอรี่ออกให้หมดก่อนเลยนะครับ จุ๊บ นี่นะ เทออกให้หมดเลย ก็ต้มน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอามาเทใส่แบตเตอรี่นะครับ เทให้เต็มเลยนะ เทน้ำร้อนลงไปให้เต็มทุกช่องนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็มาเททิ้ง มันเป็นการล้างตะกั่นนะครับ มันจะเป็นเศษ เป็นเศษฝุ่นสีดำๆออกมา ส่วนตาแมวก็จะเป็นสีนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับแบตเตอรี่ไม่มีไฟไม่มีแรงดันแล้ว ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทออกว่ามันจะมีพวกเศษตะกั่นอะไรออกมาเยอะหรือไม่นะฮะ มาดูนะครับ เทน้ำร้อนออกดูมันจะเป็นยังไงก็ไม่ค่อยมีตะกั่นนะฮะ ลูกนี้สะอาด เป็นรอบที่สองสีดำเลยนะ น้ำจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เป็นสีดำเลยนะ เดี๋ยวมาลองเทดูกันนะ หลังจากล้างด้วยน้ำร้อนครบสามครั้งแล้วนะครับ น้ำที่ออกมาก็อย่างที่เห็นเนาะว่าเป็นสีดำเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเติมน้ำกรด น้ำกรดแบตเตอรี่นะครับ ผมก็หาซื้อที่อยู่แถวๆนี้นะครับ เป็นน้ำกรดแบตเตอรี่ ไม่ใช่น้ำกลั่นนะครับ น้ำกรดนะฮะ ทีนี้เราก็เติมลงไป ก็เติมลงไปตามระดับที่แบตเตอรี่เขาบอกเลยนะครับ มันจะมีระดับให้อยู่ แต่ว่าแบตตัวนี้มันเป็นแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับ มันไม่มีบอก เราก็จะใช้ระดับเดิมของมันนะครับ ก็เติมน้ำกรดลงไปเลย หลังจากเติมน้ำกรดแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดฝานะฮะ แบตก้อนนี้เติมน้ำกรดไปประมาณ ห้าขวด ขวดประมาณ อ่า สี่สิบดีกรีนะครับ นี่นะฮะ อย่าเพิ่งปิดฝานะครับ ต่อไปก็เอาไปชาร์จทิ้งไว้สักประมาณคืนหนึ่ง หรือจนกว่า ชาร์จเต็ม ต่อมาก็เสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จออโต้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร ก็เสียบชาร์จไว้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็ม
หลังจากที่ชาร์จมาหนึ่งวันแล้วนะครับ เรามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือที่เห็นนะครับคือน้ำกรดนี่ดำปิดปีเลยนะฮะ ดำปิดเลยนะครับ ดำมากนะฮะ อาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายเอาน้ำกรดใหม่เข้านะครับ เพราะว่ามันดำมากเลย แต่ว่าเรามาดูค่า ซี ซี เอ แล้วก็มาวัดค่าแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง พอได้ไหม เริ่มกันนะฮะใช้ตัววัดตัวนี้นะครับ สิบสองโวลต์ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ เลย ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับได้ สี่ร้อยหกสิบสาม ซี ซี เอ นะครับ กลับมานะฮะ กูด อ่า แต่ว่ายังไม่พอใจนะครับ ยังไม่พอใจ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำกรด ถ่ายน้ำกรดออก แล้วก็เอาตัวใหม่เติมลงไปนะครับ เพราะว่ามัน มันดำมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับ